สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ หมอจะอ่านพลังงานสำหรับคนโสดหรือคนที่กลับมาโสดนะคะ ว่าจะมีใครเข้ามาหาคุณบ้าง พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ พร้อมที่จะมีความรักความสัมพันธ์หรือยังนะคะ ยินดีต้อนรับสมัครสมาชิกใหม่นะคะ คนที่กดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือน สิทธิพิเศษของช่องนะคะ รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ อดทนหรือเหนื่อยมามากนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณเหนื่อยเหลือเกินนะคะ อดทนกับคนที่เข้าๆออกๆในความสัมพันธ์นะคะ คนที่รู้จักนานแล้วอะไรสิ่งนี้นะคะ ความรักเก่า คนรักเก่า ความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย ความสัมพันธ์ที่เราไปเจอใครบางคนที่เขาให้เรารอไม่อยากจะชัดเจน มีอารมณ์ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบไปเจอคนที่แบบความรักแบบเด็กๆนะคะ ความรักที่เอาแต่ใจตัวเอง รู้สึกเหนื่อยมามากนะคะ ในเดือนมีนาคมเนี่ยจะมีใครเข้ามาหาไหมราศีกรกฎลัคนากรกฎ มีใครเข้ามาพูดคุยนะคะ คุณมีสิทธิ์เลือกนะคะหรือมีโอกาสมีสิทธิ์เลือก คนเก่าๆที่เคยหายไปก็น่าจะกลับมาติดต่อสื่อสารอีกเหมือนเดิมแหละนะคะ ยังจะกลับมาอยู่ในสต็อกของคุณเหมือนเดิมนะคะ คนที่คุณเอานะ ไม่สามารถควบคุม control ได้นะเขาอยากจะโทรหาคุณนะเขาอยากจะมาเขาก็โทรหาเขาก็มานะคะ คุณก็นะไม่รู้จะทำอย่างไรได้นะยังคงอยู่ <laughs> ในชีวิตคุณหลายคนนะคะเอาละค่ะ มีใครเข้ามาไหมบางคนนะคะ มีคนติดต่อเข้ามาพูดคุยนะ หมอเห็นสิ่งนั้นนะคะก็น่าจะเป็นคนในอดีตที่เคยหายไปที่เคยคุยที่เคยติดต่อสื่อสารนะคะ คุณบอกว่านะคุณรู้สึกเหมือนว่า มันเป็นสิ่งที่คุณไม่พอใจนะ Four of Cups เนี่ยนะ คนที่กลับเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหัวเสียหรือไม่พอใจ คือเขาเคยเป็นอย่างไรเขาก็เป็นแบบนั้นนะคะ หมอเห็นสิ่งนั้นนะ คนที่ไม่สนใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็หมอเห็นถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ลงทุนนะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ คนที่แบบอยากมีคุณ อยากคุยกับคุณ อยากมีคุณแค่ช่วงระยะเวลา ในอดีตเขาเคยเป็นสิ่งไหนนะคะ ในอดีตเขาเคยเป็นสิ่งไหนเขาก็เป็นสิ่งนั้นนะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎหมอเห็นสิ่งนั้นนะคะ คนที่ความสัมพันธ์เนี่ยปิดบังซ่อนเร้น แล้วก็บางคนนะคะ เราอาจจะไปเจอใครของคนอื่น แล้วเขาก็ยังอยากมีเราในชีวิตหมอเห็นสิ่งนั้น นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอดูอีก3ใบซิใครจะเข้ามาหาคุณไหม มีคนเข้ามาหาคุณนะคะ หมอเห็นถึงพลังงานของ คนที่นะคะยังมีความรู้ยังมีความรักยังมีความรู้สึก แต่ก็ยังไม่สามารถคาดหวังนะคะในความสัมพันธ์ได้ คือถ้าเขา นะอยากจะติดต่อสื่อสารมานะคะเขาอยากจะมาหาคุณเขาอยากจะคุยกับคุณก็เป็นสิ่งนั้น แต่มันเป็นลักษณะของพลังงานของ ความสัมพันธ์ที่เป็นความรักต้องห้ามด้วยนะคะเพื่อนๆหมอเห็นสิ่งนั้นนะ ความสัมพันธ์เช่น คนคนนี้อยากคุยกับเรานะคะอยากมีเราในชีวิตแต่เขา อาจจะไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นแบบซีเรียสหรือเขามีใครมีคนของเขาอะนะคะต้องพึงระวังนะ มันเป็นความรู้สึกที่หนักอกหนักใจนะคะหมอเห็นสิ่งนั้นนะ ความตัวคุณอะนะคะก็คือยังตัวคุณอะอยากตัดคนคนนี้ออกไปในความรู้สึกนะหรือในพลังงานของคุณนะคุณรู้สึกหนักอกหนักใจนะกับความสัมพันธ์เนี้ยนะแต่คนคนนี้ก็ยังมีอิทธิพลต่อใจของคุณอยู่ สมมุติว่าเราโสดนะเราก็รู้สึกเหมือนว่าเราตกหลุมรักเขาเราหลงเสน่ห์เขาเรารอคอยเขานะคะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เราอะอยากจะตัดคนคนหนึ่งออกไปจาก ในชีวิตเราอะ ไม่อยากให้เขานึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปอะไรสิ่งนี้นะคะคุณไม่ชอบแต่คนคนนี้เป็นน่าจะเป็นคนที่ทรงเสน่ห์มากๆนะคะคุณพยายามจะทำในสิ่งที่ถูกนะคะพยายามจะทำที่สิ่งที่ถูกต้อง คุณอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคงนะคะ ทีนี้ถ้าใครบางคนนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎถ้าคุณนะยังไม่รู้นะคะยังไม่รู้ว่าคนคนนี้มีคนของตัวเองไหมอะไรสิ่งนี้คุณจะได้รับรู้ความจริง นะคุณจะได้รับรู้ความจริงแล้วว่าความจริงนั้นเป็นสิ่งใดนะราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ระวังจะคนที่เข้ามาเอาเปรียบนะคะในเชิงลักษณะของความรักความสัมพันธ์ระวังเกี่ยวกับการขอ ความช่วยเหลือนะคะทางด้านทรัพยากรของคุณที่คุณมีอยู่นะคะให้พึงระวังสิ่งนั้นสิ่งที่คุณควรรู้หรือสิ่งที่คุณควรทำช่วงนี้นะคะทบทวน นะคะทบทวนในทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่กลับมาพูดคุยหรือคนที่กำลังจะกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะว่า คนคนนี้นะเขาเห็นคุณค่าคุณมากน้อยเพียงไหนนะคุณคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นะคะให้พินิจพิจารณาไม่ต้องรีบนะคะในความสัมพันธ์ไม่ว่าใครจะกลับเข้ามาหรือใครจะเข้ามานะคะถ้าในอนาคตนะคะคุณและเขาเนี่ยในอนาคตพรุ่งนี้เป็นต้นไป1เดือน2เดือน3เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่นะถ้าคนคนนี้นะคะไม่สามารถขยับความสัมพันธ์นะที่จะพัฒนาและก็ให้ความรู้สึกเหมือนว่า ไม่มีอนาคตด้วยกันนะคะดูซิว่าเขาจะพยายามไหมนะจะพยายามทำงานในความสัมพันธ์เพื่อให้ความสัมพันธ์ขยับไหมนะสิ่งที่ไพ่จะบอกคุณนะคะ แล้วก็ ระวังนะคะคนที่พยายามเข้ามาหาเรานะด้วยความรวดเร็วแล้วมันก็จะจากไปเร็วระวังเรื่องเงินด้วยนะคะระวังเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์นะคะ นะกำลังจะเป็นสิ่งนี้อยู่นะคะเอาละค่ะขอดู Love Oracle หน่อยนะคะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ไพ่นะคะถามถึงว่านะคะความรู้สึกนะคะความรู้สึกที่ในใจของเราเนี่ยนะคะความต้องการ ที่เราอยากได้รับความรักนะความอบอุ่นนะคะสิ่งนี้มันจะสะท้อนให้เรานะคะคิดถึงความรู้สึกภายในของเราจริงๆเนี่ยนะคะว่าเราต้องการความรักแบบไหนคนรักแบบไหนให้เราถามตัวเราเอง นะพลังงาน third party ยังคงมีอยู่นะคะคือเราถามตัวเราเองว่า ตัวเราเองเนี่ยนะคะ เราอยากได้ความรักแบบไหนนะคะความรักที่เป็นแบบเราเจอคนเอาแต่ใจหรือว่าเราไปเจอใครบางคนที่เรารู้สึกเหมือนว่าเราไม่สมควรไปรักแต่ความรู้สึกภายในใจของเรามันรู้สึกเหมือนมีผีเสื้อนะคือเหมือนเราเจอใครบางคนที่ไม่ใช่อ่ะนะคะไม่ถูกเวลาอะไรสิ่งเนี้ยหมอเห็นสิ่งนั้นนะคะ third party มันก็ยังคงออกมานะคะในไพ่ พลังงาน Hammer เนี่ยนะคะก็คือ เราต้องพิจารณาว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะความรู้สึกของเรา นะที่เรารู้ว่าสิ่งนี้นะคะถ้าเราทำไปเนี่ยเหมือนว่า ความรู้สึกเด็กภายในใจของเราเนี่ยนะเหมือนเราชอบสิ่งนี้เราอยากกินลูกอม แต่เรารู้แล้วว่าลูกอมเนี่ยถ้าเรากินแล้วฟันเราจะผุนะคะเห็นไหมฮะเนี่ยเราสมควรจะกินไหมแต่ถ้าเราทำสิ่งนั้นตามความต้องการของเรานะความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะมันก็จะสะท้อนมันจะสะท้อนมาสู่พลังงานของคุณนะคะให้คุณเครียดกังวลหรือปวดหัวนะคะถ้าสมมุติว่าคุณนะคะพิจารณาแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปไม่ได้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมความสัมพันธ์ที่เข้ามาทำให้เราเจ็บปวดเสียใจเราพึงพิจารณานะคะว่าสิ่งเนี้ยเราควร เขาเรียกว่า เราควรทำงานกับสิ่งเนี้ยให้มันจบนะให้มันจบไปในความสัมพันธ์เหมือนเราตกตะปูฝาโลงไปนะคะว่าโอเคความสัมพันธ์นี้ฉันไม่เอานะคะเมื่อคุณทำสิ่งนี้ได้สำเร็จว่า เราจะต้องเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่นะคะมีสิทธิ์ที่คุณจะเจอนะคะใครบางคนนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกว่านะเป็นคนที่คุณรอคอยอาจจะนัดเดทนัดเจอใครบางคนนะในลักษณะเพื่อนหรือมิตรภาพหรือคนที่คุณรู้จักแล้วในอดีตรู้จักแล้วในอดีตนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเก่านะคนที่คุณรู้จักแล้วในอดีตนะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามานะไพ่มันยังคงบอกว่า อย่าลืมรักตัวเองนะอย่าลืมดูแลตัวเองแล้วก็นะทำตัวเองให้มีความสุขถ้าความรักความสัมพันธ์บางอย่างที่มันเป็นไปไม่ได้นะให้เราเปิดช้อยเปิดตัวเลือกเปิดทางเลือกและเราก็ต้อง สะท้อนเนี่ยนะความต้องการของตัวเราก่อนว่าเราต้องการรูปแบบความรักความสัมพันธ์แบบไหนนะเราถึงจะเปิดความรักที่มีตัวเลือกทางเลือกหมอเชื่อว่าใครบางคนนะคะ นะจะติดต่อสื่อสารมาเป็นคนที่เราเคยรู้จักแล้วนะแบบพูดคุยแบบติดต่อสื่อสารให้เรารู้สึกเหมือนว่าเรามีความสุขเรามีความสนุกเรามีสิทธิ์เลือกเรามีตัวเลือกทางเลือกหรือนัดเดทนะคะนัดเจอพบปะสังสรรค์หรืออะไรแบบนี้ที่ทำให้เรารู้สึกมีพลังงานที่ enjoy นะคะอะไรสิ่งนั้นนะหมอเห็นสิ่งนั้นนะ ขอไพ่อีก3ใบนะสิ่งที่ซ่อนไว้นะ เขาบอกว่านะบางครั้งนะคะการที่ใครบางคนเนี่ยนะคะสวมหน้ากากเข้าหาเรานะคะ แสดงว่าอาจจะมีคนเก่าที่กลับเข้ามานะคะที่เคยทำร้ายจิตใจคุณนะคะสวมหน้ากากเข้าหาคุณเพราะเขาอาจจะมีพลังงานของการเอาแต่ใจตัวเองความเศร้าความเหงานะคะที่พูดคุยกับคุณนะคะสวมหน้ากากมีการสวมหน้ากากเข้าหาคุณนะความรักความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดเสียใจหรือคุณเจอใครบางคนที่เขาเคยผ่านความเจ็บปวดเสียใจแล้วก็มาคุยกับคุณนะคะอะไรสิ่งนั้นนะคะหมายถึงว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบชัดเจนซีเรียสจริงจังนะคะให้คุณพึงพิจารณาดีๆว่าคนนี้นะคะเขานะอยากจะทำสิ่งนั้นในความสัมพันธ์ในระยะยาวในอนาคตไหมนะพลังงานไพ่มันยังขึ้นเตือนว่าถ้าใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าคุยไปก็ไม่มีอนาคตนะคุณพึงพิจารณานะคะ เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะคะราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะก็นะใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะดูว่าใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เป็นส่วนที่นำความสุขมาให้คุณไหมหรือใครบางคนที่สวมหน้ากากเข้าหาคุณนะคะแล้วก็มาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่านะคะให้คุณพึงพิจารณา นะเอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะคลิปนี้นะคะเอาไว้เท่านี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็แอดไลน์ ID มาเนาะแล้วก็ใครที่จะสมัครสมาชิกช่องหมอแจนปักหมุดคอมเมนต์ไว้แล้วนะคะ สมัครสมาชิกช่องดูคลิปวิดีโอก่อนใคร65 บาทนะถ้าเลื่อนไปอ่านไพ่ตรงจริตคือเป็นการเรียนนะคะเรียนคลิปวิดีโอที่สอนอ่านไพ่ทาโร่นะคะ มีเคล็ดลับวิธีการต่างๆนะคะ มีประมาณเกือบ 20 คลิปวิดีโอ อันนั้นเดือนละ 900 บาทนะ ถ้าใครสมัครสมาชิกแล้ว หรือถ้าเกิดว่าเราอยากเลิกสมัครสมาชิก หรือเราไม่สะดวกเราก็สามารถกดยกเลิกได้เลยในที่ปุ่มที่สมัครสมาชิกช่องนะคะ เราสามารถทำเองได้เลยนะคะ เอาละค่ะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ